กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมขอ <coughs> ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของกันง่ายนะครับ <coughs> ถ้าท่านเข้ามาแล้วก็ขอให้กดไลค์นะฮะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะผมมาแนะนำให้กับ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนนะครับใน ช่องนี้ในวิดีโอนี้นะผมก็จะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็มาบอกราคาเหรียญแต่ละเหรียญว่าราคาเหรียญเป็นยังไง <coughs> เหรียญรุ่นนี้เขาเล่นกันหรือยังหรือว่ายังไม่เล่นนะครับผมผมก็คอยจะมาชี้แจงให้ตลอดเวลานะผมก็ขอให้ <coughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกระดิ่งกระกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเวลาผมอัปโหลดคลิปลงท่านจะได้เห็นเป็นคลิปแรกนะครับผมในการ <coughs> ที่ผมอัปโหลดคลิปลงแล้วก็ต้องขอ ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจทุกๆคนที่ติดตามผมนะครับผมแล้วก็ที่คอยกด <coughs> ไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจของผมนะครับจริงๆนะครับผมวันนี้ก็ผมมีเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่จะมาชี้แจงแล้วก็ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ได้รู้นะเป็นเหรียญเก่าแล้วนะครับผม เหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับผม ที่มีกระแส มาอยู่นิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผม โอเคนะผมท่านผู้ชมนี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับผม <coughs> กาญจนาภิเษกนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผม ด้านหน้าก็ <coughs> จะเป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับผมโอเค เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปดูข้อมูลกันเลยนะครับผมแล้วก็พร้อมราคากันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูก็ขอให้ทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้กับท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคข้อมูลเริ่มแรกจากเหรียญนี้นะ <coughs> ราคาไว้ทีหลังนะครับเราจะคุยกันในเรื่อง <coughs> น้ำหนักเรื่องอะไรกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนี้น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับผม สามจุดสี่ กรัมนะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะฮะนิกเกิลนะวาระที่สิบหกนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะฉลองศิริราช สมบัติครบห้าสิบปีนะครับผม <coughs> กาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้านะลักษณะของเหรียญนะครับผมเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ <coughs> วงขอบนอกมีเฟืองนะครับคล้ายๆเฟืองเฟืองนะครับมีเป็นขอบเฟืองขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญนี้นะผมก็จะอยู่ที่ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ ลวดลายของเหรียญนะครับผม ลวดลายของเหรียญนี้ <coughs> ทุกคน ก็ จะแนะนำข้อมูลให้มันครบละกันนะครับผม ด้านหน้านะผมกลางเหรียญนะมีพระ พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับผม <coughs> พระพักตร์ตรงทรงเครื่องบรมขัตติราชนะครับผม ทรงทรงฉลองนะครับผม <coughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาต่อที่วันที่ผลิตวันที่ครบจำนวนนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะถ้าผม <coughs> อ่านเยอะเกินไปนะผมทุกคนก็ บางคนก็อยากฟังบางคนก็ไม่อยากฟังนะผมก็จะสรุปย่อๆมานะครับผม วันที่ครบวาระนะครับวันที่เก้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับแล้วก็ วันที่ประกาศใช้นะครับเป็นครั้งแรกนะผมก็อยู่ที่วันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผมนะครับผมแล้วก็จำจำนวนการ ผลิต ของเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมจำนวนการผลิตเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อย เจ็ดสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเหรียญนะครับผม แล้วก็เหรียญที่มันจะมีราคานะครับผมจะบอกตรงนี้เลยเหรียญที่มันจะมีราคานะครับ ถ้าเราหันตรงอย่างนี้เราหันกลับมาอย่างนี้ พระเศียรต้องหันลงนะครับผมถ้าพระเศียรหันลงนะครับ แสดงว่าเหรียญนั้นนะครับผมมีราคาราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผม โอเควันนี้ก็ผมได้นำข้อมูลดีๆมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมหากผมกล่าวผิดพลาดไปประการใด ก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับผมนะครับผม